สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby หนึ่ง ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเตรียมตัวกันเข้าสู่ฤดูร้อนกันนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง เพื่อให้กุหลาบของเรารอดนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ กุหลาบนะคะเราจะพักต้นกันช่วงฤดูร้อนนะคะทำไมต้องพักต้นฤดูร้อน เพราะว่าช่วงฤดูร้อนเป็นช่วงที่ปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ว่าจะแมลงศัตรูพืชรวมถึงการดูดซึมอาหารของกุหลาบเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องใบไหม้อะไรค่อนข้างเยอะด้วยนะคะด้วยสภาพอากาศที่ร้อนนะคะ กุหลาบก็จะออกดอกเล็กๆ แค่ๆแกนๆนะคะ หรือเวลาแตกยอดก็แค่ๆแกนๆนะคะ หรือบางทีใบก็ไหม้ดอกก็ไหม้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคนปลูกกุหลาบส่วนใหญ่นะคะ ที่ปลูกนานๆเนาะ หน้าร้อนก็จะเป็นช่วงพักเบรกนะคะ จะพยายามไม่ดูที่สวนเลยนะคะ ก็คือแค่เด็ดดอกทิ้งไปวันๆนะคะ เพื่อพักต้นแล้วก็พักตัวเองไปด้วยในตัวนะคะ หลังจากที่สู้รบปรบมือกันมาช่วงหน้าหนาวมาแล้วนะคะ สำหรับแมลงศัตรูพืชที่จะเจอบ่อยมากนะคะ ในช่วงหน้าร้อนก็คือจะเป็นไรแดงนะคะ แล้วก็เพลี้ยไฟนะคะ ศัตรูพืชสองตัวนี้เนี่ยหลักการทำงานของเขาก็คือ ถ้าเกิดเป็นไรแดงก็จะทำให้ใบแก่นะคะ มีความบกพร่องในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าเขาจะไปทำลายเยื่อของคลอโรฟิลล์นะคะ ในใบกุหลาบนะคะ ทำให้กุหลาบเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เต็มที่เท่าที่ควรนะคะ ทำให้การสะสมอาหารก็เป็นได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ ส่งผลให้ต้นกุหลาบนะคะ ชะงักการเจริญเติบโตหรือถ้าจะเติบโตก็แบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนเพลี้ยไฟนะคะ ก็จะทำลายในส่วนของยอดนะคะ ต่างๆ รวมถึงตาต่างๆด้วยนะคะ การทำลายของเขาก็คือจะเป็นเขาเป็นแมลงปากดูดเนาะ เขาจะดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ตามยอดนะคะ ตามใบอ่อนนะคะ ทำให้ยอดแล้วบอดนะคะ แล้วก็ทำให้ตากุหลาบเนี่ยที่เกิดใหม่นะคะ หรือกิ่งที่เกิดใหม่เนี่ยแค่แค่แกนแกนใบหยิกหยิกงองอ ดอกเสียรูปนะคะ ถ้าเกิดกุหลาบของเราโดนเพลี้ยไฟทำลายนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการเจริญเติบโตเนาะ สิ่งแรกเลยก็คือทำให้ทรงพุ่มเนี่ยไม่สวยงามนะคะ แล้วก็ทรงพุ่มเนี่ยแค่แค่แกนแกลนนะคะ แทนที่จะเจริญเติบโตได้ดี ได้ยอดสวยๆสูงๆ มีดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่ๆนะคะ ก็จะไม่ได้ผลอย่างนั้นค่ะ ก็จะเป็นดอกเล็กๆ แค่แค่แกนแกลนค่ะ หรือผิดรูปไปค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้หลายๆคนนะคะ จะพยายามเตือนรุ่นน้องนะคะ ว่าอย่าเอฟกุหลาบถ้าอยู่หน้าร้อนนะคะ เพราะว่าปัญหามันเยอะกว่าจะฟื้นฟูกลับมาให้สวยงามดังเดิมเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ว่าก็ แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับความท้าทายก็ซื้อช่วงหน้าร้อนก็ได้นะคะ ช่วงต้นหน้าร้อนกุหลาบจะยังไม่แพงค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ช่วงท้ายๆอะค่ะ กุหลาบจะแพงแล้ว เพราะว่าเขาจะโดนเพลี้ยไฟทำลายทุกเกือบจะทุกสวนนะคะ พอมาขายเรานี่ก็อาจจะแบบสภาพก็นะพิกลพิการนิดนึงอะนะ ใบไม่สวยนะคะ ร้านไหนนี่ใบสวยนี่ถือว่าเทพมากนะ แปลว่าแบบกันเพลี้ยไฟได้เก่งมากๆนะคะ ถ้าเกิดประมาณช่วงปลายปลายพฤษภานะคะ ก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะคะ ถ้าเกิดร้านไหนดอกสวยใบสวยอยู่นี้นับถือเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสวยกันหรอกค่ะช่วงนั้นอ่ะ จะเป็นสภาพใบหยิกๆงอๆดอกแค่ๆแกนๆน่ะนะคะ ด้วยสภาพที่ว่าอากาศมันร้อนเนาะบ้านเราต้นกุหลาบมันก็จะอ่อนแอมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ นอกจากเพลี้ยไฟไรแดงที่ทำลายกุหลาบช่วงหน้าร้อนแล้วเนี่ย ยังมีพวกปัญหาที่กุหลาบเครียดด้วยนะคะ เครียดในที่นี้หมายความว่าเขาได้รับความร้อนมากเกินไปนะคะ จนทำให้ระบบการดูดซึมทางรากอะค่ะ คือพอดินเขาร้อนใช่ไหม การดูดซึมของเขาก็จะไม่ดีเท่าที่ควร อ่า เวลารดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ น้ำก็ค้างที่ใบ ใบก็จะแบบไหม้นะคะ ตรงปลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกสารอาหารต่างๆมันไปไปตกค้างอยู่ตรงที่ปลายใบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครคิดจะปลูกกุหลาบช่วงหน้าร้อนก็แนะนำว่า เอ่อ ต้องพักไปก่อนดีกว่านะคะ อย่าพึ่งก่อนนะคะ สำหรับมือใหม่นี่ไม่น่า ไม่แนะนำจริงๆนะคะ ว่าให้ปลูกหน้าร้อนนะคะ พยายามเลี่ยงไปช่วงก่อนหน้าหนาวดีกว่าค่ะ ถ้าหน้าฝนนะคะ ก็จะเจออีกปัญหาหนึ่งนะคะ พวกไรแดงเพลี้ยไฟก็จะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำนะคะ ไม่ชอบความชื้น แต่สิ่งที่เราจะเจอหนักมาก โรคประจำตัวของกุหลาบนั่นก็คือพวกรากเน่านะคะ พวกราตามใบนะคะ ราใบจุด ถ้าสังเกตนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ใบกุหลาบจะเป็นสีฟ้าเข้มมากนะคะ หรือสีน้ำตาลเข้มมาก เพราะว่าต้องพ่นเคลือบมาเคลือบใบนะคะ มาตั้งแต่จากสวนเลยค่ะ ไม่งั้นใบจะเป็นรานะคะ เยอะมาก โรครานี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ ก็มีผลกระทบต่อต่อกุหลาบด้วย ถ้าเกิดเป็นราหรือเป็นโรครากเน่านะคะ ก็จะทำให้กุหลาบตายได้เลยนะคะ หนักกว่าเพลี้ยไฟไรแดงอีกค่ะ ตรงที่ว่าเขาทำให้ต้นกุหลาบตายได้เลยนะคะ กิ่งก้านก็เป็นไดแบ็กนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใบก็เหลืองนะคะ ร่วงเยอะหมดทั้งต้น พอใบร่วงหมดทั้งต้นเนี่ยมันก็จะทำให้กุหลาบเราไม่สามารถสะสมอาหารได้ดีเท่าที่ควร ก็เป็นเหตุทำให้ มีปัญหาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะรากเน่าหรืออะไรตามมาโรคอื่นๆก็ตามมา คือเขาอ่อนแอเต็มที่อะค่ะ คือเหมือนคนที่เป็นโรคอะเนาะ กินอะไรก็ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย แล้วจะเอาพลังที่ไหนมาต่อสู้กับโรคต่างๆ แมลงต่างๆที่มารุมเร้านะคะ สุดท้ายเขาก็จะตายค่ะ โรครานี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับหนึ่งนะ ลองแล้วสู้ก็ยากด้วยนะคะ มันค่อนข้างยากเลย เพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยเขายังหายหายเป็นช่วงๆนะคะ แต่ว่าราเนี่ยถ้าเกิดเป็นแล้วนะคะ เขาจะหาย เขาจะเป็นแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเคยเป็นรากเน่าแล้วเนี่ย เวลาบำรุงต่อมันก็จะไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะคะ โรครานี้ถ้าเกิดว่ากำจัดไม่ดีนะคะ ก็ยังคงเป็นต่อเนื่องทำให้กุหลาบเราใบร่วงตลอดนะคะ หลักการปลูกกุหลาบนะคะ การดูแลกุหลาบช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็สรุปง่ายๆก็คือเด็ดดอกทิ้งให้หมดค่ะ เพื่อไม่ให้เพลี้ยไฟมีที่อาศัยอยู่นะคะ แล้วก็พ่นกำจัดไรแดงเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อให้กุหลาบของเรายังคงสามารถที่จะมีใบสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ เพลี้ยไฟอาจจะไม่ต้องพ่นมากก็ได้ค่ะ ปล่อยไปเลยค่ะ เด็ดดอกทิ้งไปก็จะทำให้กุหลาบเนี่ยไม่มีที่ซุกซ่อนให้กับเพลี้ยไฟอีกนะคะ เขาก็จะสามารถสังเคราะห์แสงสะสมอาหารได้ปกติค่ะ แล้วก็เวลาหน้าร้อนนะคะ อาจจะต้องสังเกตด้วยนะคะว่าปุ๋ยเนี่ยต้องลดลงนิดนึงไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังคงใส่เท่าเดิมบางทีนะคะ ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะ ทำให้กุหลาบไม่สามารถดูดซึมปุ๋ยขึ้นไปได้เท่าที่ควรนะคะ ก็จะเกิดอาการของปุ๋ยนะคะ ตกค้างในดินมากนะคะ แล้วก็เกิดอาการน็อกปุ๋ยได้ค่ะ อาการของเขาก็คือใบเขาจะไหม้ตรงปลายนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ช่วงหน้าร้อนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาก็แนะนำว่าให้พ่นน้ำนะคะ ให้เขาเพิ่มอีกสักรอบนึงนะคะ ช่วง ช่วงก่อนบ่ายสามนะคะ เพราะว่าบางทีดินมันอาจจะแห้งมากกว่าฤดูอื่นๆนะคะ แล้วก็พยายามสังเกตนะคะว่าเขาเนี่ยมีอาการน็อกปุ๋ยไหม ถ้าน็อกปุ๋ยนะคะ ก็หยุดให้ปุ๋ยเป็นระยะระยะนิดนึงนะคะ อย่าให้ติดต่อเนื่องเหมือนฤดูอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นข้อระวังที่ฝากไว้สำหรับฤดูร้อนนะคะ สำหรับการตัดแต่งกิ่งไม่แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งหนักหรือกลางนะคะ เพราะว่าเขาจะแตกยอดแตกตาค่อนข้างยากนะคะ ช่วงฤดูร้อนนะคะ แนะนำให้เด็ดยอดเด็ดดอกทิ้งเฉยๆก็พอนะคะ แล้วเราค่อยไปลุยกันก่อนเข้าฤดูฝนนะคะ ค่อยตัดแต่งกิ่งกันอีกที เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดแตกตานะคะ การกระตุ้นให้กุหลาบแตกยอดแตกตาก็คือการตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้เขานะคะ นั่นคือเป็นสัญญาณบ่งบอกให้เขาว่า เฮ้ย แตกยอดแตกตาได้แล้วนั่นนะจ๊ะ ถ้าแตกยอดเมื่อไหร่ ก็เป็นสัญญาณว่าเราจะได้เห็นดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ ภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆช่วงฤดูร้อนนะคะ ว่าจะดูแลกุหลาบยังไงนะคะ ช่วงนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอฟกุหลาบเยอะๆนะจ๊ะ นอกจากอากาศจะร้อนเหมือนลงกระทะทองแดงแล้ว ถ้ามีกุหลาบเยอะๆ ก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรตามเรามาเยอะเหมือนกันเช่นกันนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆทนเห็นสภาพกุหลาบแย่ๆได้ก็เอฟไปจ้ะ ไม่ จะไม่ท้วงและไม่ค้านไม่ติงนะคะ กุหลาบหน้าร้อนไม่ค่อยตายหรอกค่ะ ส่วนใหญ่จะตายหน้าฝนค่ะ เพราะว่าพอเขาอ่อนแอหน้าร้อนเสร็จ พอไปเจอหน้าฝนเจอราต่อเดี้ยงเลยจ้ะ รากเน่ากันละนาวเลยจ้ะ แล้วก็ตายไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนทนสภาพนั้นได้นะคะ มีกระตังเยอะซื้อใหม่ได้ก็ เอฟไปเลยจ้ะ ร้อยต้นก็ไม่ว่านะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดอยากให้หลุดพ้นนะคะ หรือป้องกันการตกนรกทองกระทะทองแดงก็แนะนำว่า ค่อยๆเอฟนะจ๊ะ เอาแค่พอไหวก็พอจ้ะ อย่าเอฟเยอะ บอกเลย เจอมาแล้ว เหนื่อยมากสุดๆ เห็นแล้วก็ทุกข์ใจนะจ๊ะ เพราะว่าสภาพนี่แบบรับไม่ได้จริงๆอะนะคะ ช่วงหน้าร้อน มา ก่อนจะแยกย้ายกันไปเผื่อใครไปเอฟกุหลาบไว้เยอะๆ อยากปราบเพลี้ยไฟช่วงหน้าร้อน ก็เอาวิธีนี้ไปแล้วกันนะจ๊ะ จากที่กูรูเขาบอกมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเพลี้ยไฟค่อนข้างดื้อยามามากแล้วนะคะ วิธีปราบเพลี้ยไฟให้อยู่หมัดนะตอนนี้จะต้องใช้ยาอย่างน้อยสองกลุ่มนะคะ สองชนิดด้วยกันสลับกันนะคะ เพื่อที่จะปราบเพลี้ยไฟให้อยู่หมัดค่ะ โดยปกติเพลี้ยไฟนะคะ จะมีวงจรชีวิตอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันค่ะ ตั้งแต่ ออกไข่มานะคะ จนเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ตัวอ่อนตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็หมดอายุไขประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ถ้าเรากำจัดเขาผิดวิธีนะคะ เขาก็ยังคงระบาดอยู่ในแปลงของเราต่อไปค่ะ เพราะว่าเพลี้ยไฟค่อนข้างดื้อยาค่อนข้างเก่งนะคะ แล้วก็หลบหลบหลีกสารเคมีค่อนข้างเก่ง เพราะว่าเขาหลบในดอกเนาะ สำหรับยาที่กำจัดเพลี้ยไฟนะคะ ก็มีด้วยกัน สามตัวนะคะ ที่จะแนะนำวันนี้ก็คือมีสไปนิโทแรมหรือชื่อทางการค้าก็คือ Exalt นะคะ อันนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นอิมาเมกตินนะคะ เบโซเอตค่ะ ชื่อทางการค้าก็อาจจะมีโซเวลไฮซิสนะคะ อันนี้มีหลายยี่ห้อนะคะ ไปดูกันได้นะคะ ที่แนะนำสองตัวนี้ก่อนเพราะว่าเป็นฉลากสีน้ำเงินนะคะ ก็คือค่อนข้างปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือ มนุษย์นั่นเองนะคะด้วยนะคะ ถามว่ามีภัยอันตรายไหมก็มีนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ผิดวิธี ถ้าไม่ได้รับการป้องกันก็อาจจะเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ แต่ก็มีอันตรายน้อยกว่าพวกฉลากเหลืองแล้วก็ฉลากแดงค่ะ ถ้าปราบแล้วยังไม่หายนะคะ เห็นแล้วยังมีอยู่นะคะ ก็ ก็ยกระดับของความรุนแรงของสารเคมีขึ้นมาเป็นฉลากเหลืองนะคะ ก็คือฟิโฟนิลนะคะ คราวนี้เราก็มาดูตารางการพ่นดูนะคะ อันนี้หนึ่งทำสรุปให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นสีๆ ก็คือสูตรที่หนึ่งเอามาให้นี้จะเป็นสูตรแบบต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ต้องการพ่นปริมาณมากกว่าหนึ่งลิตร ก็คูณจำนวนไปเลยนะคะ ถ้าเกิดห้าลิตรก็คูณอัตราส่วนสมมติว่า สไปนิโทแรมนะคะ หรือ เอ็กซอล เนี่ยหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆต้องการพ่นห้าลิตรก็คูณห้าไปเลยนะคะ ถ้าตามตารางนะคะก็เป็นสไปนิโทแรมนะคะ หรือ เอ็กซอล เนี่ยห้าซีซีนะคะ ต่อน้ำห้าลิตรนั่นเองค่ะ สำหรับตารางนี้เป็นตารางพ่นแบบห้าวันกรณีที่มีการระบาดอย่างหนักนะคะ อันนี้จะเป็นตารางแบบสลับกลุ่มของยานะคะ แบบสามกลุ่มนะคะ ก็ถ้าพ่นวันที่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพ่นต่อวันที่หก แล้วก็พอวันที่สิบเราก็จะเปลี่ยนกลุ่มยาเป็นอีมาเมกตินเบนโซเอตนะคะ ใช้สองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็พอวันที่ยี่สิบเราก็จะใช้ฟิโฟนิลนะคะหนึ่งซีซีบวกด้วยสไปนิโทแรมนะคะ ศูนย์จุดสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็พ่นซ้ำอีกทีวันที่ยี่สิบห้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าพบการระบาดอีกก็วนกลับไปสไปนิโทแรมนะคะหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรต่ออีกนะคะ ก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะ เพลี้ยไฟหายไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะหมดที่ประมาณ วันที่ห้าของเดือนถัดไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็พ่นควบคุมนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอยอดไหม้ใบหยิกนะคะ หรือว่า เห็นเพลี้ยไฟนะคะ ก็พ่นต่ออีกนะคะ ทุกๆห้าวันเหมือนเดิมนะคะ ตามตารางนี้นะคะ คราวนี้ก็เป็นตารางเพลี้ยไฟกำจัดเพลี้ยไฟแบบ เจ็ดวันนะคะ ก็ให้ครบสามสิบห้าวันนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ ก็สลับกลุ่มยานะคะ ตามสีที่หนึ่งให้ดูเลยนะคะ จนกว่ามั่นใจว่าไม่มีเพลี้ยไฟแล้วนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องแดดเผา หรือพ่นสารเคมีเข้มข้นเกินไป รอบดอกก็น่าจะเกิดพอดีนะคะ ก็คือรอบดอกจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ชุดดอกที่เราจะเห็นก็จะเป็นดอกที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะคะ ก่อนพ่นยาเพลี้ยไฟแนะนำว่าให้ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะคะ ข้อดีของการตัดแต่งกิ่งก่อนที่จะพ่นยานะคะ ก็จะช่วยลดปริมาณของที่หลบของเพลี้ยไฟได้นะคะ แล้วก็ทำให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เป็นไงคะ คลิปนี้ทำให้เข้าใจหลักการพ่นยา สำหรับกุหลาบ ในการกำจัดเพลี้ยไฟหรือยังคะ หนึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงบรรลุเหมือนหนึ่งอะนะ พอทำคลิปไปหนึ่งก็เริ่มเข้าใจละ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อก่อน Exol คืออะไรไม่รู้นะคะ ที่แท้มันก็คือ สไปนิโทแรมนะคะ นอกจาก Exol แล้วมันก็จะมีตัวอื่นที่เขาเอามากำจัดเพลี้ยไฟอีกก็อย่างเช่น อิมาเมกตินนะคะ แล้วก็ ฟิโฟนิล ฟิโฟนิลนี่แนะนำว่าให้ผสมกับ เอ็กซอลหรือสไปนิโทแรมนะคะ เพื่อป้องกันการดื้อยา เป็นไง โอ้โห ไม่ยากเลยเนาะ แค่ง่ายกว่าสอบเอนทรานซ์นิดนึง แต่ใดๆแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอในการปราบของเราด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ทำตามตารางนะคะ มันก็เกิดการดื้อยาเหมือนกับการก็เหมือนกับการที่เรากินยาแก้อักเสบไม่ครบโดสตามที่คุณหมอสั่งให้นะคะ มันก็จะเกิดอาการดื้อยา เราต้องเปลี่ยนยาใหม่เพื่อแก้ปัญหาการดื้อยา ก็เหมือนกันค่ะ การปลูกกุหลาบ ถ้าเราต้องการจะกำจัดแมลงศัตรูพืชของกุหลาบ ก็จะต้องกำจัดให้จบวงจรชีวิตของแมลงชนิดนั้นๆนะคะ รวมถึงแมงด้วยก็คือไรแดงนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ เท่านี้เอง ไม่ยากนะคะ กุหลาบเลี้ยงง่ายๆค่ะ แค่ใส่ใจและดูแลเขาอย่างใกล้ชิด สิ่งที่ยากก็คือความสม่ำเสมอของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยและสำหรับสไปนิโทแรม อิมาเมกติน ฟิโฟนิลนะคะ สนุกมากค่ะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ